ประมาณ6 เซนใช่ไหม
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณคอกแพะและแกะเลี้ยงเอาไว้ในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
5-6เซน 7เซน 7เซนนะมันมีรอยเล็บไม่มีรอยเก็บ
ในตำบลวังน้ำเขียวเนี่ยค่ะ หลังจากแพะและแกะกว่า 20 ตัว
ครับแล้วก็นี่จะเป็นตัวที่
ถูกสัตว์ป่าขนาดใหญ่กัดนะคะ
ถูกกัดนะครับ ก็จะมี
บางตัวเนี่ยค่ะกัดแล้วก็กินเหลือแต่ซาก
คิดว่ามีบางตัวที่อยู่รอบคนพยายามที่จะดึง
โดยรอบๆพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบไปพบร่องรอยเป็นคล้ายๆกับรอยเท้า
กระชากออกมา เนื้อก็เลยหลุดนะครับร้อง โอดครวญอยู่นะครับบางตัวก็
ของสัตว์ขนาดใหญ่อาจจะเป็นเสือหรือว่าหมาในเนี่ยต้องดูกันอีกที
อวัยวะฉีกขาดไส้หลุดไส้ไหลก็มีนะครับ น่าสงสารอย่างมากเลยตอนนี้เรากำลังตามสัตวแพทย์มาช่วยเหลืออยู่เบื้องต้นนะครับ
หัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียวบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
ก็ขอรายงานเพียง
ไปดูที่แพะแล้วก็แกะมีรอยกัดเป็นบาดแผลฉีกขาดบางตัวถูกกัดบริเวณท้องจนลำไส้ไหลออกมา ทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นก็ไปเจอร่องรอยของสัตว์สี่เท้าแต่ยังไม่ชัดเจนว่าอาจจะเป็นสุนัขในบ้านหรือว่าชุมชนใกล้เคียงที่อยู่ในหมู่บ้าน ระแวกนั้น
อืม
ไม่พบว่ามีเลือดติดตามตัวหลังจากที่ไปตรวจสอบสุนัข
ครับ
ในชุมชนก็คาดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าแล้วล่ะที่ลงมาจากบริเวณป่าเขาแผงม้าอยู่ติดกับรีสอร์ทแห่งนี้เลยค่ะ
อืม ครับแล้วอาจจะเป็นเสือหรือว่าหมาในหรือเปล่านะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ ก็ขอเวลาในการตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งนะครับแต่นี่ฮะรอยเท้านะฮะใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ต้องขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชนด้วยให้มีการจัดกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับในการเฝ้าระวังในพื้นที่แล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงต่อไปเพราะว่าสภาพอย่างที่เห็นในพื้นที่เมื่อสักครู่นะฮะนอนตายกันเกลื่อนเลยแล้วก็มีแผลฉกรรจ์ด้วยเหมือนกันนะ